เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Lineเกมหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมก็วันนี้เป็นการ์ดตัวละครตัวใหม่นะครับผมคือเชิงว่ามันเป็นการ์ดตัวละครประจำเดือนนะ แต่ที่ผมสงสัยคือ ไอการ์ดตัวละครประจำเดือนมันใช่แบบนี้เปล่านะครับผมก็คือตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าควีนสกาเล็ตนะครับผมก็ มันเป็นตัวละครที่ถือว่ามันก็โกงอยู่นะแต่คือสิ่งที่ผมสังเกตจริงๆนะ มันไม่ใช่เลยครับมันไม่ใช่เลยครับ มันไม่ใช่เลยครับคือมันยังไงเหรอคือผมไปดูมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันเหมือนแอบปรับอะมันเหมือนแอบปรับการ์ดตัวละครแบบเชี่ยเกินคือแบบมันปรับยังไงเดี๋ยวเรามาอ่านกันให้ทุกคนได้รับรู้กันเลยนะครับผมโอเคครับผมก็ โดยความสามารถพิเศษของควีนสกาเล็ตนะครับผมเมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 65% อัญเชิญสัตว์เลี้ยงทหารการ์ดข้อยกเว้นการแสดงผลกันนะครับผมก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันโอกาส 45แล้วก็รับคืน marble 45% ของค่าก่อสร้างที่ฉันมี ซึ่ง มันหมายความว่าอะไรให้เดานะครับผมซึ่งมันหมายความว่าไอตัวเนี้ยไอ ในความสามารถพิเศษเนี่ยจะมีตั้งแต่ความสามารถของ Dark Sip ของอันหนึ่งคือไอที่เรียกค่า marble กับความสามารถคืออัญเชิญทหารการ์ดนะครับผมก็ความสามารถพิเศษของทหารการ์ดก็คือสัตว์เลี้ยงที่ถูกอัญเชิญไปยังพื้นที่ด้านหลังของตัวละคร1ช่องและติดตามตัวละครหากตัวละครเคลื่อนย้ายจะเคลื่อนย้ายไปตามที่เป็นพื้นที่สัตว์เลี้ยงที่ตกก็ให้นึกถึงแผนที่ชายหาดอะนะครับผม feel เดียวกันอะเป็น feeling แบบเดียวกันเลยนะครับผมแผนที่ชายหาด เมื่อพื้นที่ว่างของฉันหรือพื้นที่ว่าง สามารถสร้างแลนด์มาร์คและสามารถไอ ทาสีแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามได้ถึง2 turn ไม่ใช้ skill สัตว์เลี้ยงมาถึงจุดตกก่อนเที่ยวนะครับผมเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คด้วย skill สัตว์เลี้ยง skill ที่เปิดใช้งานการก่อสร้างโดยตรงอัตโนมัติของฉันจะไม่แสดงผลทันทีเลยนะครับผมส่วนอีกความสามารถหนึ่งก็ผมดูแล้วว่ามันรู้สึกแบบมันไม่ค่อยโออะนะครับผมเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 60% จ่ายค่าบรรทัดพื้นฐาน 70% จ่าย marble และเรียกฝ่ายตรงข้ามมาแบบของฉัน1สุ่ม1คนแบบสุ่มนะครับผมแล้วก็สามารถกักขังศัตรูได้ทันทีมันเหมือนเป็นเอาบัตรเชิญฟองสบู่มานะครับผมบัตรเชิญฟองสบู่มาแต่ถามว่าไอ้ตัวนี้มันน่าหาไหมคือถ้าเป็นอันเก่าอ่ะผมจำได้อันเก่าของเซิร์ฟเกาหลีอ่ะมันจะปรับเป็นแบบว่า สามารถเมื่อตกพื้นที่ตัวเองจะสามารถสาปให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นเชิด นะครับผมสามารถสาปผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นเชิดแต่อันเนี้ยมันไม่มีสาปเลยไม่มีสาปอะไรเลยคือแบบมึงโอ้โห มันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นตัวละครที่ถือว่ามันน่าหาเหรอ เอาจริงๆควีนสกาเลตเนี่ย นะครับผม มันน่าหาจริงเหรอ ผมว่ามันเฉยๆนะ เอาจริงๆ อันนี้คือสำหรับผมนะ เฉยมากนะครับผม มันไม่มีความสามารถในการสาป อันนี้คือผมมองข้ามได้เลย คือระหว่างควีนสกาเลตนะครับผม ไม่มีคำสาปกับไอซ์เลอบัง ไม่มีอี skill แช่แข็ง เอ้ยไม่มี skill อีตัวน้ำแข็งนั่นอ่ะ ผมว่าไอเนี่ย ยังด้อยกว่าตัวนี้เลยนะครับผม อันนี้ผมพูดได้เลยว่ามันยังด้อยอ่ะ แบบด้อยแบบด้อยโคตรๆเลยนะครับผม คือตัวเนี้ยแบบว่า มันเฉยอ่ะ อันนี้คือแบบผมมองแล้วมันเฉยจริงอ่ะ มองข้ามได้เลยนะครับผม ผมมองนี่แบบมองข้ามได้เลย มันไม่ค่อยแบบโออ่ะนะครับผม โอเค ส่วนจีเครื่องรางก็มีตามนี้เนาะ มันไม่โอเคอ่ะ GM ปรับอะไรมาเนี่ย โอ้โห ปรับได้เหี้ยมาก คือปรับได้แย่มาก อันนี้จริงๆนะครับผม โอเค ส่วนอีก skill หนึ่งก็คือ ไอ้ วิธีการหา โทษที วิธีการหาก็จะมีให้สะสมผา1หรือ2อย่างละ2ใบ และสะสมต่างหูสกาเลตอย่างละ2ใบ โดยการครับผมก็จะเลข1เลข2อย่างละ2ใบก็เพื่อแลกวัตถุดิบอัญเชิญแบบการ์ดแบบเลือก แล้วก็แลกที่ประดับของสกาเลตนะครับผม 1-3 อย่างละชิ้น แล้วก็แลกกุญแจของพลังเพื่อแลกไว้นาเดีย ใช้4ดอกด้วยกัน วาเลนไทน์นาโอมิใช้ตุ๊กตา5ตัว ควีนสกาเลตต้องใช้เสื้อ6ตัว ถ้าเกิดคุณจะเอาอัญมณี แต่ถ้าเกิดไม่เอาอัญมณีก็ใช้เสื้อแค่5ตัวด้วยกัน โอเค ผมว่าอีเวนต์นี้ผม กล้าพูดนะ ข้ามเถอะ ข้ามแล้วก็ข้ามเลยนะครับผม มันอีนี่เปล่า มันไม่โอเคอ่ะ มันไม่โอเค ตัวมันเป็นมันแบบว่ามันง่อยกินอะ <laughs> ตัวง่อยกินได้เลย นะครับผม ผมผ่านนะ อีเวนต์นี้ผมไม่เอานะครับผม โอ้ คิดถั่วที่ทำ paint board อะ <laughs> คิดถั่วที่ทำ paint board paint board นี่คือแบบว่าทำได้ถือว่าดีมากเลยนะครับผม โอ้โห ตุ๊กตาสาบไม่มีเลย ควีนสกาเลตนี่คือ โห งอกง่อยเลยนะครับผม กลายเป็นตัวที่แบบว่างอกง่อยสัสๆเลยนะครับผม โอเค ก็คลิปในวันนี้ผมว่าน่าจะ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม มันไม่มีอะไรแล้วอะดูแล้ว มันเป็นตัวละครประจำเดือนจริงเหรอ ผมว่ามัน ไม่โอเคนะ ตาย ทำซะเสียฟอร์มหมดเลย คือเสียแบบ เสียหมดเลยนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าแน่นอน paint board รอนะครับผม เดี๋ยวรีวิวให้นะครับผม โอเค ซึ่งคลิปในวันนี้ใครรู้สึกมีอะไรนำเสนอก็เสนอได้นะครับผม ผมรู้สึกว่ามันไม่โออย่างยิ่งเลยนะครับผม โอเค ซึ่งไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปนี้จบไวมากเลย จบไวสัสๆเลย